น้ำเย็นศูนย์องศาเซลเซียสไปสัมผัสกับแหล่งความร้อนอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสทำให้น้ำร้อน หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสทันทีจง จงหา delta S นะฮะ เอนโทรปีของทั้งหมด โดยกำหนดให้บริเวณรอบๆนั้นมีความดันคงที่ หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม เนี้ย ก็กำหนดมาเพื่อที่จะบอกว่ามันจะไม่มีผลต่อ เอนโทรปี นะของตัวระบบหรือว่าของตัวสิ่งแวดล้อมนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ให้หานะครับให้หา entropy นะครับของทั้งหมดก็คือให้หา delta S ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ delta S ของระบบนะครับใช่ไหมครับบวกกับ delta S ของสิ่งแวดล้อมนะ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าไอ้ตัว delta S ของตัวระบบเนี่ยนะฮะ นะครับอันนี้นะผมยังไม่ได้สอนไปนะครับแต่ว่า ไอเดียของมันก็คือระบบเนี่ยนะครับมันเป็นระบบที่มันไม่สามารถผันกลับได้เพราะว่าน้ำเนี่ยนะครับพออุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยนะเราจะต้องไปลดอุณหภูมิโดยการเอาความร้อนออกแต่กระบวนการตรงนี้นะครับน้ำมันเพิ่มอุณหภูมิเป็นศูนย์ถึงหนึ่งร้อยองศาโดยการดึงความร้อนมาจาก สิ่งแวดล้อมซึ่งสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะทำให้ น้ำในอุณหภูมิมันเย็นตัวจากร้อยองศาไปศูนย์องศาได้เนื่องจากตัวระบบเองเนี่ยมันคือหนึ่งร้อยองศาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแบบนี้นะเรียกว่ากระบวนการผันกลับไม่ได้เพราะการผันกลับไม่ได้เนี่ยการหา entropy ของตัวระบบเนี่ยนะซึ่งระบบอันนี้เป็นน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะใช้สูตรนะครับ ซี พี ln ที สองส่วนด้วย ที หนึ่ง ที สองนี่คือ final ที หนึ่งก็คือ initial เนี่ยนะก็คืออุณหภูมิของตอนสุดท้ายกับอุณหภูมิตอนเริ่มต้นนะก็เพราะฉะนั้นคือ เราก็ต้องใช้สูตรนี้ซึ่งสูตรนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นกรณีที่ผันกลับไม่ได้เฉพาะในกรณีที่อุณหภูมิมันเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ ซี พี ตัวนี้นะครับ ซี พี อันนี้คือค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำใช่ไหมครับเพราะระบบตรงนี้มันคือน้ำเพราะสิ่งที่เรามีอยู่ก็คือมีน้ำอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ข้างนอกเนี่ยมันมีสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเนี่ยหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสใช่ไหมครับตัวน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนจากศูนย์ไปหนึ่งร้อยใช่ไหมครับมันดึงความร้อนมาจากไหนมันดึงความร้อนมาจาก นะความร้อนมาจากสิ่งแวดล้อมนะเพื่อเอาไปเปลี่ยนจากหนึ่งจากศูนย์ไปถึงหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะแต่ทีนี้ delta S ข้างใน กับไอ delta S ข้างนอกวิธีการคำนวณไม่เหมือนกันนะ delta S ข้างในเนี่ยคือ delta S ของระบบเนี่ยนะการคำนวณคำนวณตามนี้ส่วน delta S ข้างนอกมันจะหาจากปริมาณ Q นะครับแล้วไปหา delta S อีกทีหนึ่งนะเพราะคืออ่ะ delta S ของน้ำของตัวระบบตรงนี้ทำยังไงเราก็แทนค่าใช่ไหมครับตรงนี้ก็เป็น สี่จุดหนึ่งแปด กิโลจูลต่อกิโลกรัมแล้วก็เคลวินใช่ไหมครับเป็นค่า ซี พี ตัวนี้นะ ซี พี ตัวนี้แล้วก็ ln นะ ที สอง ก็คืออุณหภูมิ final ใช่ไหมครับหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสก็เท่ากับสามร้อยเจ็ดสิบสามนะเคลวินใช่ไหมครับหารด้วยสองร้ อยเจ็ดสิบสาม เคลวินนะผลหารนะครับหารกันออกมาเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยนะห้าหน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัมนะเคลวินนะสังเกตนะครับว่าตรงนี้ยังมีหน่วยกิโลกรัมอยู่นะครับซึ่งโดยจริงๆแล้วเนี่ยตัว delta S เนี่ยนะครับ นะหน่วยของมันควรจะเป็นแค่จูลต่อเคลวินใช่ไหมครับอันนั้นคือหน่วย delta S ทั่วไป แต่ว่าอันนี้เนื่องจากว่าโจทย์เนี่ยไม่ได้บอกมาว่าใช้มวลเท่าไหร่นะเราก็สามารถที่จะใช้หน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะแบบนี้ได้ตลอดทั้งข้อนะ ก็ ใช้หน่วยแบบนี้ได้นะครับก็สรุปว่าของน้ำหรือของระบบนะฮะของตัวเนี้ยเราได้ละ นะทีนี้จะคิด delta S ของสิ่งแวดล้อมคิดยังไง delta S ของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราต้องคิดจาก Q ที่สิ่งแวดล้อมตัวนี้ให้ไปยังไอตัวระบบที่มันเป็นน้ำ นะครับ delta S ตัวนี้นะครับคิดจาก Q นะ Q นะครับ Q ของน้ำนะ Q น้ำที่ได้รับเนี่ยนะรับไปเท่าไหร่นะครับอันนี้จะคิดจาก เอ็ม ซี delta T แต่เนื่องจากว่า M ตัวนี้นะเนื่องจากโจทย์ไม่ได้บอกเราก็ ยังคงยังคงกิโลกรัมตรงนี้ไว้ในคำตอบของไอตัว entropy เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเอา M ตัวนี้นะมาคูณนะครับเราก็เอา M ตัวนี้ออกไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้สมการหา Q จาก C delta T แบบนี้นี่ถามว่าแล้วมันจะเป็นไงหน่วยของมันก็จะไม่ใช่จูลอย่างเดียวสิใช่ครับหน่วยของมันก็จะกลายเป็น มีหน่วยของกิโลกรัมติดไปด้วยนะเพราะฉะนั้นไอ้ C ตัวนี้นะมันคือ สี่จุดหนึ่งแปด ใช่ไหมครับกิโลจูลต่อ กิโลกรัมนะเคลวินใช่ไหมครับแล้วไปคูณ delta T delta T ตัวนี้ก็คือเท่ากับเท่าไหร่ delta T ก็คือหนึ่งร้อยองศานะไป ศูนย์องศาเออศูนย์องศาไปหนึ่งร้อยองศาใช่ไหมครับก็คือจากตรงเนี้ยนะเราคิด Q ที่น้ำเนี่ยจะดูดเข้าไปใช่ไหมครับก็ เป็นสามร้อยเจ็ดสิบสามเคลวินนะลบกับเท่าไหร่นะสองร้อยเจ็ดสิบสามเคลวินนะหน่วยของมันออกมาก็ลบกันเป็นเหลือหนึ่งร้อยเคลวินเพราะฉะนั้นในตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นสี่ อ่าเท่าไหร่นะ สี่จุด หนึ่งแปด นะมีกิโลนะครับกิโลจูลต่อ กิโลกรัมนะนั่นคือหน่วยของกิโลกรัมตัวนี้ติดมาแต่หน่วยเคลวิน นะครับ ตัดไปนะครับก็คือไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวหารอยู่ใช่ไหมครับไอ้เคลวินตัวนี้นะเป็นตัวหารตัดกับเคลวินตัวนี้นะก็เหลือเป็น สี่จุดหนึ่งแปด กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะเป็นค่า Q ของน้ำคือเราต้องมองให้ออกว่าเนี่ยคือค่า Q ของน้ำหนึ่งกิโลกรัมเพราะคือมันก็เหมือนกับว่าโจทย์เนี่ยไม่ได้บอกว่าน้ำมีน้ำหนักเท่ามีมวลเท่าไหร่นะแต่ว่าเราต้องต้องมองในในลักษณะทั่วไปว่าเออนะถ้าสมมติหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยพลังงานจะเป็น สี่จุดหนึ่งแปด กิโลจูล นะ ก็ ก็ได้เป็นแบบนี้ได้ Q มาแล้ว Q สำหรับน้ำต้องเอา Q ตัวนี้ไปหา entropy ของสิ่งแวดล้อมถูกไหมครับก็เป็น delta S ของ สิ่งแวดล้อม นะก็เท่ากับ Q ของน้ำนะ Q ที่น้ำเนี่ยดูดเข้าไปนะ ก็หารด้วย T นะ T ตรงนี้ก็คือ คืออะไร ก็คือ อุณหภูมิ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า บวกกับ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเป็นของสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ ก็คืออุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสตรงเนี้ย นะก็ทีนี้ก็กลายเป็น สี่จุดหนึ่งแปด นะกิโลจูล ต่อกิโลกรัมนะหารด้วย สามร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เดลต้า S ของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็คือ เอ่อออกมาเป็นเท่าไหร่นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะจูลต่อกิโลกรัมนะเคลวิน อันนี้ก็คือเป็นหน่วย เป็นค่า entropy นะครับที่ได้จากสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาคืออะไร ก็คือว่า อันเนี้ยเป็น Q ที่สิ่งแวดล้อมมันสูญเสียใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น Q ตัวเนี้ยนะ Q ของน้ำตัวเนี้ยเรามองว่าเฮ้ยเราคำนวณมาจากน้ำก็จริง แต่ Q ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นค่าติดลบ นะต้องมีค่าติดลบนะเพราะว่ามันเป็น Q ที่เกิดการสูญเสียนะครับจากไอ้ตัว สิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคือ Q ตัวนี้เดลต้า S ตัวเนี้ยผลคูณออกมาก็จะมีค่าติดลบนะก็คือมีการสูญเสียให้กับมีการสูญเสียความร้อนของสิ่งแวดล้อมให้กับระบบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในตอนที่เรารวมนะ เดลต้า S รวมเนี่ยนะ ซึ่งก็คือมาจากอะไรนะ เดลต้า S ของ น้ำนะบวกกับ เดลต้า S ของ สิ่งแวดล้อม นะมันก็กลายเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้า นะ ลบกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะหน่วยก็เป็นอะไรนะ กิโลจูลนะต่อกิโลกรัมนะเคลวิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เราก็จะได้ออกมาเป็น คำตอบมาเป็นอะไรกดเครื่องคิดเลขออกมานะครับก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะฮะ หน่วยตรงนี้ไม่ใช่กิโลจูลนะหน่วยออกมาเป็นจูลหมดนี้นะโทษทีนะครับ เอ่อก็เป็น จูลนะเป็นจูลนะครับหน่วยก็เป็นจูลนะฮะ จูล ต่อกิโลกรัมเคลวินนะก็จะเป็นคำตอบของ เดลต้า S นะรวมนะก็จะสมมติว่าดูจาก เดลต้า S รวมแล้วเนี่ยนะก็จะเห็นว่าระบบอันนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้เพราะอะไรก็คือ เดลต้า S เนี่ยมากกว่าศูนย์ใช่ไหมครับก็เป็นคำตอบนะคือแต่ว่าโจทย์เนี่ยถามแค่ว่า เดลต้า S เป็นเท่าไหร่นะ เดลต้า S รวมเนี่ยเป็นเท่าไหร่ก็ตอบแค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะ